ประทับใจมาตลอดเวลาว่า แอล จี บี ที ไอ คิว เนี่ยเป็นคนที่แบบเขาจะมีอัจฉริยะ
อืม
ในแต่ละด้านนะฮะแล้วเราสัมผัสมาอยู่แล้วเนี่ยก็เลยมั่นใจว่าเราต้องให้โอกาสเพื่อให้เขาเนี่ยได้เอาศักยภาพเอาอัจฉริยะที่เขามีนั้นนะได้เข้ามาสู่การเมือง
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็เลยให้เขาเนี่ยได้มีโอกาสอยู่ในตำแหน่งที่สำคัญสำคัญ
ค่ะ
คือเราอยากจะให้เขามีที่นั่งในสภาผู้แทนราษฎร เพื่อที่จะให้การเมืองภาคประชาชนมันเกิดอย่างเป็นรูปธรรมนะคะ ตรงนี้เราก็จะเปิดเวทีรับฟังอยู่เรื่อยๆ เราพร้อมที่จะเป็นพันธมิตรที่ดีให้กับ แอล จี บี ที ไอ คิว
ค่ะ
ทั่วประเทศเลยนะคะ ให้นึกถึงพรรคเสมอภาค
ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Job Appride เรารู้สึกดีที่คุณมาสมัครเป็นตัวแทนประชาชน ผ่านการเลือกตั้งในระบอบประชาธิปไตย และวันนี้คุณอยู่กับดิฉัน เฟิร์น พิรยา Co-Founder นฤมิตไพรด์และผู้จัดงานบางกอกไพรด์ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
รบกวนแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
รฎาวัญ วงศ์ศรีวงศ์มาสมัครงานนะคะ
วันนี้มาสมัครงานตำแหน่งอะไรคะ
นายกรัฐมนตรีของประเทศไทยค่ะ
มาจากพรรคเสมอภาคใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วทำไมถึงคิดว่าประชาชนควรที่จะเลือกพรรคเสมอภาคที่ถือว่าเป็นพรรคใหม่เนาะ แล้วก็ถือว่าเป็นพรรคเล็กแล้วกัน ทั้งที่ผู้สมัครของพรรคอื่นๆเขาอาจจะดีกว่าหรือว่าพร้อมกว่า เพราะอะไรคะ
เรามองว่าเราเป็นพรรคใหม่เรามีอะไรที่ฉีกแนว มีอะไรที่ท้าทายมากเลยนะคะ ไม่อยากให้ผู้หญิงเนี่ยเป็นแค่ไม้ประดับในสภา เราอยากที่จะให้ทุกคนเห็นว่า เอ้ย ผู้หญิงเราก็ทำได้อะ
แอบทราบมาว่าแบบทางพรรคเองอะในการจัดอันดับปาร์ตี้ลิสต์อะค่ะ มีการจัดอันดับแบบสลับกันก็คือเป็นชายหญิง แอล จี บี ที แบบนี้ค่ะ อันนี้เนี่ยมันมันมีแนวคิดมาจากอะไรคะพี่ต้อย
คือเรา อยู่ในสังคมมาตลอดนะคะแล้วก็
ค่ะ
อยู่ในองค์กร ที่ทำงานส่งเสริมบทบาทหญิงชาย
ค่ะ
นะคะ แล้วเราเองก็ได้ต่อสู้ปกป้องเกียรติและศักดิ์ศรีความปลอดภัยของเด็กของผู้หญิงมาตลอดชีวิตนะคะ อย่างเช่นกฎหมายชื่อสกุล สองพันห้าร้อยห้า
ค่ะ
ที่บังคับให้ผู้หญิงต้องเปลี่ยนนามสกุลตามสามีไง เราว่าเฮ้ยทำไมไม่ให้ผู้ชายเปลี่ยนบ้างล่ะ ในสุดเราก็เลยร่างเป็นหนังสือแล้วขอให้สสหญิงตอนนั้นเราโดนตัดสิทธิ์ใช่ไหมฮะ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คน ลงนามถึงผู้ตรวจการแผ่นดินรัฐสภาให้สามถามไปยังตุลาการศาลรัฐธรรมนูญว่ากฎหมายพรบชื่อบุคคล สองพันห้าร้อยห้า เนี่ยที่บังคับผู้หญิงเนี่ยต้องเปลี่ยนนามสกุลตามสามีเนี่ยมันขัดรัฐธรรมนูญมาตรา สามสิบ ไหม
อืม
ที่ ระบุว่าชายและหญิงต้องมีสิทธิเท่าเทียมกันตามกฎหมาย
ค่ะ
ปรากฏว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญตอบมาว่าขัดรัฐธรรมนูญรัฐบาลรัฐสภาก็เลยต้องแก้โดยปริยายเพราะฉะนั้นตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็เลยทำให้ลูกผู้หญิงไทยเนี่ยแต่งงานไม่ต้องเปลี่ยนนามสกุลก็ได้นั่นหมายถึงว่าลูกผู้หญิงทุกคนมีสิทธิ์มีศักดิ์ศรีในการสืบสกุลได้ไงนี่คุณค่ามันอยู่ตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ฝังใจมาตลอดเวลาอยู่พรรคใหญ่เราก็บอกอย่าลืมนะสัดส่วนกรรมาธิการงบประมาณเอาผู้หญิงเข้าไปด้วย
ค่ะ อ่า
เอ่อ แก้ไขรัฐธรรมนูญนะเอาผู้หญิงเข้าไปด้วยโอ้โหแบบปากจะถึงหูอ่ะ
ค่ะ
<laughs> คือคือสู้แล้วมันมันได้ไม่ได้ดังใจไงเข้าใจไม่ได้ดังใจไงเพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าถ้าเรามีพรรคการเมืองเนี่ยเราต้องให้โอกาสผู้หญิงเยอะๆจริงๆอ่ะเราตั้งใจจะให้หนึ่งถึงสามสิบเนี่ยเป็นผู้หญิงล้วนด้วยซ้ำไป
เป็นคนที่เรียกร้องด้วยใช่ไหมอืม ค่ะ
แต่ก็เป็นไปได้ยากอะเนาะที่เราจะทิ้งผู้ชายที่เขาลำบากก่อร่างสร้างพรรคมาด้วยกันนะเพราะฉะนั้นเอาแฟร์ๆเลยแล้วกัน
ค่ะ ค่ะ สลับกันไปเลย
หญิงสองชายสองหญิงสองชายสองไม่มีใครเถียงเลย
อ่า
เห็นไหมคะ
แล้วแต่ว่ามีมีแอล
ค่ะแต่ว่า
จี บี ที ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะแอล
อ่า
จี บี ที คิว เนี่ยนะคะ คือพรรคเราไม่ได้แค่พูดว่าเออเราจริงใจนะเราเห็นคุณค่านะเราเห็นความสำคัญเราพร้อมส่งเสริมสนับสนุนให้มีบทบาทร่วมเหมือนกับผู้หญิงเหมือนกับผู้ชายไทยทั่วไปนะคะเพราะนั้นก็เลยคิดว่าเราน่าที่จะให้ตำแหน่งสำคัญอันนี้เป็นสิ่งที่เราให้ให้ความเท่าเทียมกัน
ค่ะ
เพราะว่าประทับใจมาตลอดเวลาว่า แอล จี บี ที ไอ คิว เนี่ยเป็นคนที่แบบเขาจะมีอัจฉริยะ
อืม
ในแต่ละด้านนะฮะแล้วเราสัมผัสมาอยู่แล้วเนี่ยก็เลยมั่นใจว่าเราต้องให้โอกาสเพื่อให้เขาเนี่ยได้เอาศักยภาพเอาอัจฉริยะที่เขามีนั้นนะได้เข้ามาสู่การเมืองเพราะนั้นเราก็เลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้เขาเนี่ยได้มีโอกาสอยู่ในตำแหน่งที่สำคัญสำคัญคือเราอยากจะให้เขามีที่นั่งในสภาผู้แทนราษฎรเพื่อที่จะให้การเมืองภาคประชาชนมันเกิดอย่างเป็นรูปธรรมนะคะทุกคนแชร์ค่าใช้จ่ายเห็นไหมเวลาจะจัดกิจกรรมอะไรลงขันกันถ้าใครไม่มีเงินลงขันก็ลงแรงลงสมองสติปัญญาเพราะฉะนั้นเราถึงสามปีเราสามารถส่งผู้สมัครได้เหมือนกับพรรคอื่นๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ นโยบายที่เป็นนโยบายเกี่ยวกับเรื่องความหลากหลายทางเพศที่แบบพรรคภูมิใจนำเสนอมีไหมคะ
นโยบายที่เราตามมาตลอดอย่างสมรสเท่าเทียมนี่ก็ไม่สำเร็จอ่ะ
ค่ะ
ไม่สำเร็จนะคะแล้วก็กฎหมายที่เขาอยากจะได้นะก็ยังยังมีการแก้ไขกฎหมายอาญานะที่จะป้องกันไม่ให้มีการทำร้ายร่างกายด้วยความเกลียดชังอะไรพวกนี้นะคะแล้วก็กฎหมายที่ควรจะก็คือการรับรองเพศของเขาอะ
อ่า อืม
นะฮะอย่างทรานแล้วเนี่ยค่ะเขาเป็นผู้หญิงอะยังเป็นนายอยู่อย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ อืม อ่าเป็นการเปลี่ยนแปลงคำนำหน้าชื่ออะไรอย่างงี้
อ่าแล้วเราพอเป็นชายแล้วยังเออ <laughs> ยังเป็นนางสาวอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่
ค่ะ
ในเมื่อโลกยอมรับแล้วและสังคมไทยยอมรับเป็นส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราก็น่าที่จะให้ความสุขเขาให้เกียรติให้ศักดิ์ศรีให้โอกาสเขาเต็มๆตามกฎหมายเพราะฉะนั้นในสภาผู้แทนราษฎรก็มั่นใจว่านาดาชัยจิตเนี่ยจะเข้าไปช่วยเป็นกลไกสำคัญเป็นหัวหอกสำคัญนะที่จะทำให้กฎหมายที่ค้างค้างนั้นนะได้บรรลุผลนะคะแต่ว่าพี่ก็จะเป็นเป็นมือประสาน
โอเค
<laughs> ซึ่งเรามีกลยุทธ์เยอะมากในการที่จะยุบกฎหมายออกกฎหมายใหม่เนี่ยเราเราเชี่ยวชาญ
ค่ะ อ่าพี่ต้อยคะเหมือนกับว่าตัวพี่ต้อยเองก็อาจจะเห็นเนาะอย่างที่ผ่านมาเนี่ยทางประชาชนเหมือนแบบเหมือนมีฉันทามติและว่าเอาสมรสเท่าเทียมสำหรับประชาชนนะคะแต่ว่าเหมือนอย่างที่พี่ต้อยบอกเนาะว่าตอนนี้มันมันค้างอยู่แหละอ่าแต่ว่าถ้าสมมุติว่าในสภาสมัยหน้าพรรคเสมอภาคและพี่ต้อยเองเนี่ยค่ะได้เข้าไปอยู่ในสภา
ค่ะ
พี่ต้อยคิดว่ากฎหมายอะไรที่เกี่ยวกับความเท่าเทียมทางเพศที่อยากที่จะผลักดัน ยังคงเป็นสมรสเท่าเทียมอยู่ไหม
ใช่ค่ะกฎหมายนี้ต้องเป็นฉบับแรกที่ต้องรีบเสนอเพราะว่ามันผ่านชั้นกรรมาธิการใช่ไหมฮะแต่เสียดายว่ายุบสภามันก็ไม่ไปถึงไหนนะไม่สามารถผ่านวาระสามแล้วก็ประกาศใช้ออกมาได้เพราะฉะนั้นเมื่อสภาหมดวาระไปแล้วมันก็เลยหมดไปก็ต้องมาสตาร์ทเริ่มต้นนับหนึ่งกันใหม่ไงถูกไหมคะแต่ว่าน้องนาดาชัยจิตเนี่ยก็ได้ยกร่างไว้เป็นที่เรียบร้อยละ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทุกฉบับที่อยากที่จะให้ประกาศออกมาเป็นกฎหมายโดยสมบูรณ์นะคะเพราะฉะนั้นพรรคของเราแปลงนโยบายเป็นกฎหมายต้องเป็นกฎหมายถ้าเป็นแค่นโยบายรัฐบาลใหม่มาเขาฉีกนโยบายทิ้งได้ง่ายแต่ถ้าเป็นกฎหมายปุ๊บยากคุณต้องไปผ่านขั้นตอนทางในสภาก่อนนะคะ
ค่ะ พี่ต้อยคะอยากแอบถามอันนี้นิดนึงว่าตัวพี่ต้อยเองหรือว่าตัวทางพรรคเสมอภาคเองอะค่ะมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับประเด็นกฎหมายที่ระบุความผิดต่อ sex worker หรือว่าพนักงานบริการเนาะควรจะยกเลิกไหมหรือว่ามีแนวทางยังไงแล้วคิดว่าตัว sex worker เองอะค่ะสัมพันธ์กับความหลากหลายทางเพศอย่างไรบ้าง
ค่ะ จริงๆเมื่อก่อนเนี่ย เราเป็นสสสมัยแรกเนี่ย มันเจ็บปวดรวดร้าวมัน มันเศร้านะฮะแล้วมันสงสาร เด็กและผู้หญิงที่ต้องไปอยู่ในซ่องอ่ะตอนสองห้าสามห้าใช่
โดนบังคับอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
และพื้นที่ภาคเหนือตอนบนด้วย เราเป็นสสพะเยาและชื่อเสียงในทางที่ลบอ่ะมันมีเยอะมากสำหรับผู้หญิงเหนือแล้วก็ผู้หญิงไทยที่ไปทั่วโลกเขาก็จะดูถูกถูกไหมคะว่าไม่ไปค้ายาก็ค้าประเวณี
ค่ะ
อันนี้เหมือนเราถูกตบหน้าด้วยเพราะเราเป็นผู้หญิงไงเพราะนั้นเราก็เลยลุกขึ้นมาว่าโอ้โหปัญหาที่พ่อแม่ขายลูกที่เรียกว่าตกเขียวเด็กมันรุนแรงมากจนกระทั่งเด็กต่ำกว่าสิบห้าปีถูกขายในซ่องแล้วอ่ะเพราะนั้นเราก็คิดว่าเฮ้ยเราเป็นผู้แทนราษฎรไม่ได้ซื้อเสียงเลยล่ะและคะแนนสูงอันดับห้าของประเทศอ่ะแสดงว่าประชาชนเขาอยากพึ่งเราแล้วล่ะงั้นเราต้องทำสิต้องหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาเป็นนโยบายสำคัญแล้วเราจะช่วยเขาอย่างไรล่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
โอ้โห
อืม
คิดไม่ออกอ่ะตอนนั้นอ่ะเราอย่างน้อยเอาเราทุบโต๊ะตึงก่อนให้สะดุ้งกันทั้งประเทศก่อนว่าหยุดขายเด็กและผู้หญิงนะเพราะ
อ่า อืม
ผิดกฎหมายและผิดศีลธรรมเอาแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยๆมาคิดแก้แต่ในที่สุดด้วยสิ่งที่ว่าเราชอบนั่งสมาธินะมันก็เลยทำให้เกิดปัญญาขึ้นมาว่าเฮ้ย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ทำเป็นสี่ยุทธศาสตร์สิสี่ยุทธศาสตร์นั้นก็คือหนึ่งก็ต้อง build public awareness ก็คือสร้างจิตสำนึกเข้าใหม่
อืม
ให้ทุกคนได้รู้ว่าเฮ้ยที่ผ่านมามันไม่ใช่นะ
ค่ะ
กตัญญูต่อพ่อแม่ต้องขายตัวหรือไม่ใช่มันมีอีกหลายอาชีพแล้วก็ส่งเสริมการศึกษาแล้วก็ส่งเสริมอาชีพให้แก้เรื่องปากเรื่องท้องมันเหนื่อยมากเลยเมื่อก่อนนะฮะในยุคนั้นนะคะแล้วก็
ค่ะ เหมือนเหมือนตอนนั้นออกเป็นพรบ
ใช่ใช่ฮะ
ออกมาใช่ไหม
ฮะแล้วเสร็จแล้วก็เราก็มาดูว่าเอ๊ะแล้วทำไมมันมันยังมีปัญหาอยู่มันคืออะไรมาดูโอ้โหกฎหมายมันเก่ามากเลยปรามการค้าประเวณีสองพันห้าร้อยสามที่ยังไม่เกิดเป็นวุ้นอยู่ไหนไม่รู้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ อืม อืม เป็นเป็นวุ้นอยู่เลยค่ะ <laughs> ค่ะ
แล้วไม่เห็นมีใครพยายามแก้แก้ไม่สำเร็จแล้วเพราะอะไรอ่ะเฮ้ยเราก็ใส่หมวกสภาสสอยู่แล้วอ่ะ
อืม
มีหน้าที่แก้กฎหมายออกกฎหมายแล้วเอาละได้เรื่องละ
ค่ะ
ปุ๊บก็เลยเข้าไปหาฝ่ายกฎหมายของสภาบอกเนี่ย ผอ.เดี๋ยวฉันอยากจะแก้กฎหมายฉบับเนี้ย
อืม
จะได้เพิ่มโทษเอเย่นพ่อเล้าแมงดาลงโทษพ่อแม่
อืม
ลงโทษผู้ชายที่ที่ซื้อบริการอ่ะแต่ว่าผู้หญิงเนี่ยต้องไม่ลงโทษเขานะฮะต
ค่ะ อื้
องให้เขาได้
ม
รับการฝึกฝนอาชีพขัดเกลาให้ปลอดภัยขึ้นมา ในที่สุดกฎหมายก็
ค่ะ
<coughs> ได้เข้าสู่สภาจริงๆแล้วเมื่อก่อนเนี่ยเราต้านอย่างแรงเลยนะในยุคที่เราต่อสู้กับแก๊งเอเย่นพ่อเล้าแมงดาช่วงนั้นเนี่ยโอ้โหเราโกรธเขามากเลยแบบทำไมต้องมีมนุษย์แบบนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ อืม อืม อ่า
ซึ่ง เราลุกขึ้นอภิปรายในสภาอย่างแรงใช้ถ้อยคำแรงมากต่อรัฐบาลนะบอกว่าขอร้องได้ไหมให้ใช้สมองสติปัญญาเนี่ยพัฒนาประเทศชาติขออย่าได้พัฒนาประเทศชาติด้วยน้ำกามเลย
ค่ะ
นี่คือวาทศิลป์ที่เราเปรี้ยงใส่
หมายถึงยังไงคะหมายถึงยังไง
รัฐบาลในยุคนั้นน่ะหมายถึงว่าคุณอย่าทำให้อาชีพ
อืม
ขายตัวนะถูกกฎหมาย แล้วผู้หญิงไทยก็จะหลั่งไหลเป็นเหยื่อของแก๊งใช่ไหมฮะแล้วก็ไปขายคือเรามีความเชื่อเราหน้าที่จะผลักเข้ามาสู่การศึกษา
อืม อ้าวแล้ว ค่ะ
ผลักเข้ามาสู่อาชีพที่มันมันเป็นสัมมาอาชีพอะที่เขาก็ปลอดภัยอะใช่ไหมคะอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เรารุนแรงมากตอนนั้นอะเราไม่ยอมเปิดประตูมีประตูสองบานบานหนึ่งเป็นประตูที่เปิดเข้าไปแล้วปุ๊บเฮ้ยเห็นคนทำงาน
ค่ะ อืม อืม
เห็นคนเรียนเห็นคนมีความสุขแต่อีกบานนึงเปิดไปปุ๊บเห็นคนบริการทางเพศอยู่เงี้ย
อืม
เราจะเปิดประตูไหนให้ผู้หญิงไทยเข้าล่ะ
ค่ะ
พี่จะเปิดประตูนี้
อืม
ให้ให้ให้เด็กและผู้หญิงปลอดภัยไงนะฮะในยุคนั้นนะฮะเราเราก็ต่อสู้เลยเราถึงพยายามค้านค้านมาตลอดเลยแล้ววันนี้เนี่ยหลายคนก็เรียกร้องว่าเฮ้ยเรื่องนี้
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
อยากที่จะให้มันถูกกฎหมาย
ใช่
ค่ะก็เลยเอางี้ดีไหมให้แม่ต้อยเข้าสภาก่อนไหมเออกานาดาแล้วเราเอาเรื่องนี้เข้ากรรมาธิการแล้วมานั่งคุยกันเพราะมันเซนซิทีฟถูกไหมคะเพราะเราคุยกับเขาแล้วบอกว่าถ้าอยากได้สวัสดิการนะ
อ่า เพราะว่า อืม
ระบบของสำนักงบประมาณ จะต้องมีการจัดซื้อจัดจ้างอนุมัติโครงการสวัสดิการต่างๆให้น้องๆลูกๆหลานๆน่ะใช่ไหมฮะมันต้องมีตัวตนต้องแสดงตัวตนเท่านั้นถ้าแสดงตัวตนปุ๊บคุณก็ต้องขึ้นทะเบียนพอขึ้นทะเบียนไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวตีตราบาปเอาอะไรเอาแล้วอย่างนั้นมันก็เดินไม่ได้เห็นไหมคะเดินไม่ได้การสวัสดิการที่จะไปหาเขาอ่ะ
เพราะว่าอืม ค่ะ อ่า คือ คือ เข้าใจว่าอย่างตัวพรบการปราบปรามการค้าประเวณีปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ใช่ไหมคะ อันนั้นน่ะเข้าใจว่าในความตั้งใจแรกของพี่ต้อยเนาะก็คือในเรื่องของแบบการปราบปรามการค้ามนุษย์เหมือนอย่างที่เล่าให้ฟังการเอาไปขายการถูกหลอก แต่ว่าคราวนี้อย่างในปัจจุบันเนี้ยคือเพื่อนๆหลายคนที่ทำงานเป็นแบบพนักงานบริการเขาก็มีความเต็มใจหรือว่าเลือกเองว่าเป็นทำสิ่งเนี้ยเป็นอาชีพของเขาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คือมันสามารถที่จะแยกกันได้ไหมในส่วนนี้
คืออย่างนี้มันมีมันมีสามกลุ่ม ใช่ไหมฮะปัญหา sex เอ่อ worker เนี่ย
ค่ะ
ก็คือ กลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มที่เขายินดีเต็มใจที่จะเลือกอาชีพนี้ละ
อืม
เขาชอบละไม่เป็นไร
ค่ะ
แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็สิ่งแวดล้อมบังคับความยากจนเป็นเหยื่อถูกไหมฮะสารพัดเลยที่กดดันเขาและอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่ไม่เต็มใจ
ค่ะ อืม
นะฮะแต่ถูกล่อลวงบังคับอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแต่ละกลุ่มเนี่ยเราต้องมาดูว่าเราจะช่วยเหลือเขาอย่างไร
คิดว่าในอนาคตเอาถ้าสมมติเอาอย่างแบบ เข้าสภาสมัยหน้าอ่าพรรคเสมอภาคเข้าสภาปุ๊บพี่ต้อยเข้าไปนั่งในสภาในสมัยหน้าเนี่ยค่ะคิดว่าจะยกเลิกตัวพรบนี้หรือหรือออกกฎหมายคุ้มครองหรือสวัสดิการอะไรเพิ่มเติมให้ได้ไหมคะในตัวของการที่ทำให้พนักงานบริการเนี่ยถูกกฎหมายเออ
ต้องมานั่งคุยกัน
ต้องไปคุยกันอีกทีหนึ่งเนาะ
ต้องมานั่งคุยกันแล้วดูสามกลุ่มนี้ให้ละเอียดนะฮะโดยมีผู้รู้นักวิชาการนักจิตวิทยาอะไรนักสังคมสงเคราะห์แล้วก็ตัวแทนของ
ค่ะ อ่า
Sex Worker เข้ามาคุยกันนักการเมืองทุกพรรคมานั่งคุยกันแล้วเราจะหาทางออกอย่างไรนะฮะ
ค่ะ แต่มีความเป็นไปได้
มีความเป็นไปได้เพราะพี่เป็นคนเปิดกว้าง
อ่าโอเค
เพราะพี่พี่ชอบที่จะแก้ไขปัญหาให้ประชาชนทุกสาขาอาชีพอยู่แล้วนะคะ
แล้วถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งพี่ต้อยเข้าไปนั่งในสภาและมีอำนาจและพรรคเสมอภาคเข้าไปแล้วอ่ามีเพื่อนๆที่เป็น sex work อะค่ะเข้าไปคุยคุยกันแล้วเรียบร้อยว่าโอเคเดี๋ยวทำเป็นเอ่อแก้กฎหมายหรือว่าเพิ่มกฎหมายทำสวัสดิการอะไรก็แล้วแต่แล้ววันหนึ่งเกิดมีกลุ่มที่ไม่เห็นด้วย อ่าเขาอาจจะแบบประท้วงหรือว่าเอออาจจะเป็นเป็นความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันอะนะเกิดขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะพี่ต้อยจะทำยังไงกับตรงนี้หรือหาตรงกลางให้มันได้ไหมคะ
คือเรื่อง ใช่ใช่คืออย่างนี้สังคมไทยของเรามันมีมีผู้สูงวัยอนุรักษ์นิยมถูกไหมคะ
อืม ค่ะ
ผู้ที่ทรงศีลทั้งหลายแล้วก็ประชาชนรุ่นใหม่หัวก้าวหน้า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราพยายาม balance ความคิดของประชาชนทุกกลุ่มนะฮะให้เขาได้ยอมรับในสิ่งที่เรากำลังจะทำให้ประชาชน
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำเนี่ยการชี้แจงการให้ข้อมูลข่าวสารเป็นเรื่องสำคัญมากถ้าทุกกลุ่มในสังคมเนี่ยเข้าใจแล้วว่าที่เราจะทำน่ะเป็นเหตุเป็นผลความดีมีอะไรบ้างใช่ไหมคะถ้าเราไม่ทำมันจะมีความเสียหายอย่างไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องชี้ให้เขาได้เห็นข้อดีข้อเสียแล้วก็มาชั่งน้ำหนักกันนะคะซึ่งการที่จะทำ
ค่ะ
public hearing หรือว่าประชาพิจารณ์เนี่ยมันก็จำเป็นที่จะต้องทำถูกไหมคะ
ค่ะ
อย่างไรก็ตามเนี่ยดิฉันคิดว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่แอปพลิเคชันหรืออะไรต่างๆเนี่ย ก็สามารถที่จะเอามาใช้ประกอบ การส่งเสริมคุ้มครองช่วยเหลือ ผู้ที่ทำหน้าที่อาชีพบริการเนี่ยนะคะซึ่ง ถ้าหากว่าพี่ดูจุดเดียวเท่านั้นเองอ่ะที่จับจุดได้ใหญ่ที่สุดก็คือเขาไม่อยากเปิดเผย ไม่ถูกขึ้นทะเบียนคือเรื่องเดียวเท่านั้นเองถูกไหมคะแต่สวัสดิการต่างๆเนี่ยถ้าเราจะให้ถ้าเขาขึ้นทะเบียนได้เนี่ย
ค่ะ
รัฐบาลเราสามารถเขียนกฎหมายได้เขียนกฎหมายส่งเสริมคุ้มครองอาชีพ
ค่ะ
บริการเห็นไหมคะแล้ว
อืม
มาตรการต่างๆถ้าเขากลัวว่าสังคมจะรู้ว่าว่าเขาเคยมีอาชีพนี้สักวันเขาก็อาจจะออกจากอาชีพนี้เราก็ปกปิดเขาได้
อืม
เห็นไหมคะมีแอปพลิเคชัน
อืม
ใช่ไหมใช้เทคโนโลยีต่างๆเข้ามาช่วยเขาก็จะเป็นบุคคลที่ไม่มีใครรู้อะแล้วก็ห้ามหลุดรอดออกไปด้วยหน่วยงานนี้ต้องพิเศษจริงๆที่จะมาทำงานมันถึงจะสำเร็จได้
ค่ะ สำหรับพี่ต้อยเองเนี่ยพี่ต้อยคิดว่างานพรายอ่ะสำคัญกับประเทศไทยแค่ไหน
อืมมันก็ สำคัญต่อประเทศไทยและทุกประเทศทั่วโลกนะเพราะทุกคนจะได้มีความภาคภูมิใจ
ค่ะ
เห็นคุณค่าของตัวเราเองอะไรอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้เห็นพาเหรด แสดงออกอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยทุกคนก็อย่าอย่าด้อยค่าตัวเองอะแต่ต้องลุกขึ้นมานะสร้างพลังให้กับตัวเองว่าเรานั้นเป็นคนที่คิดและทำอะไรก็ได้นะเพื่อให้ตัวเรานั้นได้อยู่ดีมีสุขได้เกิดคุณค่าต่อสังคมและส่วนรวมและเราก็จะต้องไม่ไปสร้างความทุกข์ ไม่ไปเบียดเบียนชีวิตของคนอื่นนะคะอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ดีมากเลยที่รณรงค์เรื่องนี้ค่ะ
ค่ะ ทราบไหมคะว่าปีนี้บางกอกไพรด์สองพันยี่สิบสามจัดเมื่อไหร่
หลังเลือกตั้ง วันที่สี่ใช่ไหมคะอ่าสี่มิถุนายนนะคะ
อ๋อสี่เดือน ถูกต้องเลยค่ะปิ๊งป่อง
ค่ะ <laughs>
<laughs> ปีนี้จะไปร่วมไหมคะพี่ต้อยปีนี้อยากไปเดินด้วยไหม
ก็หลังเลือกตั้งแล้วก็มีโอกาสจะไปได้สูงมากเลยนะคะค่ะ
อ่า โอเคค่ะแล้วก็สำหรับทีมในปีนี้นะคะก็คือ Beyond Gender อ่า พี่ต้อยเองเนี่ยมีประเด็น เรื่อง gender อะไรที่อยากขับเคลื่อนให้มัน Beyond ขึ้นไปกว่านี้อีกไหมคะ
สัดส่วนการเป็นผู้นำของผู้หญิงแล้วก็ แอล จี บี ที ไอ คิว นะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเราพยายามที่จะให้มีกฎหมายซึ่งเรายกร่างไว้ว่าถ้าเรามีกฎหมาย ชัดเจนทุกส่วนราชการจะต้องลุกขึ้นมาส่งเสริมสนับสนุนเพื่อให้ได้สัดส่วนอย่างต่ำ
ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราตั้งเป้าว่าน่าจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยอย่างเงี้ยนะลองดูซิแล้วเราก็เลยได้ทำในพรรคของเราก่อน นะนั่นก็คือ Party List นะ Party List ของเราเนี่ยสี่สิบเอ็ดคนน่ะผู้หญิงของเราสิบแปด สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะที่เราทำนะสูงมากเลยก็ถือว่าเราภูมิใจมากเพราะฉะนั้นเราอยากให้ทุกพรรคได้ให้ความสำคัญต่อเรื่องนี้เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าทุกพรรคเนี่ยนะคะ ได้ลงมือทำจริงๆอ่ะ นะไม่ใช่ไปเวลามีเวทีก็ส่งเสริมส่งเสริมแต่พอในพรรคปุ๊บก็ไม่ได้ทำเพราะฉะนั้นอันนี้แหละเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราตัดสินใจมาตั้งพรรคเสมอภาคว่าอะไรที่เราค้างค้างและไม่เคยได้ทำเป็นรูปธรรมเราเอามาทำซะในพรรคเสมอภาคเพราะฉะนั้นสิทธิความเสมอภาคของหลากหลายสาขาอาชีพเพศสภาพจะบังเกิดขึ้นมีที่ยืนในทางการเมืองกับพรรคเสมอภาคเราให้โอกาสทุกคนค่ะ
งั้นสุดท้ายแล้วค่ะอยากจะให้พี่ต้อยชวนประชาชนไปร่วมเลือกตั้งในครั้งนี้นะคะแล้วก็ชวนไปร่วมงานบางกอกไพรด์สองพันยี่สิบสาม ปีนี้ด้วยค่ะ
เราเห็นงาน Pride Parade ที่ยิ่งใหญ่แล้วนะฮะโอ้โหมาทุกสารทิศเลย เพราะฉะนั้นเราก็อยากที่จะเห็นขบวนพาเหรดเข้าสู่คูหาเลือกตั้ง ของคนไทย ชายหญิงแล้วก็ แอล จี บี ที ไอ คิว นะคะให้ถล่มทลายนะคะแล้วก็อย่าลืมมองมาที่พรรคเสมอภาคที่สร้างความเสมอภาคเท่าเทียมทั่วถึงและยุติธรรมค่ะ
ขอบคุณสำหรับการตอบคำถามและสื่อสารนโยบายประเด็นความหลากหลายทางเพศ เราหวังว่าคุณจะสื่อสารประเด็นนี้ตลอดการหาเสียงเลือกตั้ง แล้วมารอดูกันค่ะว่าคุณจะได้รับคัดเลือกจากประชาชนหรือไม่หลังการปิดหีบเลือกตั้งค่ะ